สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ
แม่ค้าตำบลห้วยม้าถูกแฮ็กไลน์ยืมเงินสวมรอยเป็นเพื่อนเพื่อนนะครับสูญเงินไปหลายรายวิ่งโร่แจ้งตำรวจติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีครับ ที่สภ.ห้วยม้านะครับได้มีนางขวัญเรือนอายุสามสิบแปดปีนำหลักฐานการแชทและไลน์การยืมเงินเข้าพบกับตำรวจขอให้ติดตามและดำเนินคดีกับผู้แอบอ้างเป็นสนิทในไลน์เพื่อหลอกยืมเงินไปกว่าหมื่นบาทนะครับ นางขวัญเรือนให้การเมื่อวานตอนประมาณสี่ทุ่มกว่ามีไลน์เพื่อนเป็นเจ้าของ พี แอนด์ พี Coffee House ได้ไลน์มาถามยืมเงินตนเองก็ว่าเป็นเพื่อนสนิทบ้านเดียวกันเรียนมาตั้งแต่เล็กจนโตนะครับก็โอนให้สองครั้งครั้งแรก แปดพันห้าร้อย ครั้งที่สอง ห้าพัน บาทเพื่อนยังถามมาอีกว่ามีอีกไหมตนเองจึงเอะใจโทรไปสอบถามเพื่อนก็ได้รับคำตอบจากเพื่อนว่าไม่ได้ทักไปยืมเงินสงสัยจะถูกแฮ็กไลน์เพราะว่าตอนนี้มีหลายคนโทรมาถามเช่นกันว่าจะยืมเงินเหรอจึงได้ทราบความจริงว่าคงถูกมิจฉาชีพแฮ็กไลน์มาหลอกตนก็เลยนำหลักฐานมาแจ้งความให้ตำรวจนั้นติดตามและดำเนินคดีกับคนร้ายที่หลอกโอนเงินเพราะว่าเสียดายเพราะว่าเก็บมาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับ ต่อมานางสาวนฤมลนะครับนางนฤมลตำบลห้วยม้าเจ้าของ พี แอนด์ พี Coffee House ซึ่งถูกแอบอ้าง Facebook และไลน์ก็ได้เข้ามาที่สภ.ห้วยม้าและให้การยืนยันว่าตนเองนั้นไม่ได้เป็นคนไลน์ไปยืมเงินใครและตนเองก็ไม่เคยคิดจะยืมเงินใครแต่แปลกๆที่ตอนเย็นเมื่อวานก่อนเกิดเหตุ ได้เข้าเล่นไลน์โทรศัพท์ก็มีการเตือนว่าตนเองเข้ารหัสไม่ถูกต้องทั้งข้อความและ Facebook ก็เข้าไม่ได้สักอย่างต่อมามีคนโทรมาถามว่ายืมเงินไปทำอะไรจึงคิดว่าถูกแฮ็กไลน์ Facebook แน่นอนจึงมาให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ณที่นี้จากการตรวจสอบของตำรวจเบื้องต้นพบว่าคนร้ายรายนี้เป็นคนจากพื้นที่ภาคอีสานครับแต่ไปทำงานที่จังหวัดภาคใต้ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานตำรวจในพื้นที่บ้านเกิดและร่วมกันกับฝ่ายปกครองจะได้เข้าไปยังบ้านของผู้ต้องสงสัยหากได้เรื่องอย่างไรจะแจ้งให้ผู้เสียหายทราบต่อไปซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเราจะไม่นิ่งนอนใจเด็ดขาดผู้สื่อข่าวรายงานว่านอกจากนั้นในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับได้มีคนในตำบลห้วยม้าอีกหลายคนที่ถูกคนร้ายนั้นแฮ็กข้อมูลไลน์นะครับของนางนฤมลอีกหลายคนแต่มีบางคนโอนเงินไม่มากจึงไม่ได้มาแจ้งความส่วนลูกสาวเจ้าของร้านขายไก่ย่างน้ำฉ่ำไก่ย่างชื่อดังของจังหวัดแพร่ก็ถูกไลน์มาสอบถามเหมือนกันด้วยข้อความเริ่มต้นชื่อกันว่ามีแอปโอนเงินไหม แต่แค่เปิดอ่านและไม่ได้ตอบกลับจึงรอดพ้นจากการถูกหลอกโอนเงินครับ ที่นนทบุรีครับตำรวจเตรียมออกหมายเรียกหญิงที่ทำร้ายอาม่าวัย เจ็ดสิบห้า ปีครับ ล่าสุดวันนี้นะครับผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปสอบถามความคืบหน้ากับพันตำรวจเอกเมฆนนท์นาขวัญครับผู้กำกับการสภ.รัตนาธิเบศร์เปิดเผยว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ช่วงเย็นนะครับนางนวรัตน์องค์วัฒนพันธ์ครับอายุเจ็ดสิบห้าปีเข้ามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อแจ้งความร้องทุกข์ว่าถูกทำร้ายร่างกายเหตุเกิดบริเวณถนนติวานนท์แขวงบางกะสออำเภอเมืองจากหลังจากนั้นครับเบื้องต้นสอบถามสอบปากคำผู้เสียหายและส่งตัวไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวทางเราให้ได้ฝ่ายสืบสวนไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดว่าใครคือคนทำร้ายคุณยายซึ่งพบว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงเป็นคนที่พักอาศัยอยู่ข้างบ้านและมีการกระทบกระทั่งมาตลอดนะครับตอนนี้กำลังเร่งตรวจสอบบาดแผลว่าได้รับบาดเจ็บแค่ไหนส่วนผู้กระทำนะครับทางเราจะออกหมายเรียกเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับต่อมาทางผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับนางรุจรีปรีชาเวชกุลครับอายุห้าสิบสองปีเจ้าของร้าน พี ซี Sound สิเต็มนะครับ เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับอาม่ากล่าวว่า อาม่าชอบมาหาเรื่องร้านตนโดยบ่อยมากเช่นมาเปิดน้ำทิ้งไว้เอาขยะมาโยนทิ้ง ให้เอาป้ายร้านออกและเอาหลังคาออกและห้ามจอดรถแต่คนที่ร้านไม่ค่อยมีใครยุ่งกับอาม่าเวลาทำกับข้าวอาม่าก็จะออกมาด่าและไม่ให้ทำทำให้เจ้าของเดิมย้ายออกไปและอาม่าจะใช้วิธีการร้องเรียนอย่างเดียวซึ่งพฤติกรรมอาม่าชอบหาเรื่องคนอื่นและไม่เอาใครไม่พึ่งพาอาศัยกันมีแต่จะหาเรื่องทะเลาะบางครั้งก็เล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตซึ่งตนเคยต่อว่าอาม่าไปครั้งหนึ่งและมีหลักฐานว่าอาม่าเอาขยะมาทิ้งหน้าร้านและฉีกเพื่อให้กระจัดกระจายตนจึงขู่ว่ามีลูกน้องที่เห็นเหตุการณ์เพื่อบอกหลักฐานนะครับและตนไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายอะไรเลยซึ่งตนเคยพูดกับอาม่าแล้วว่าถ้าทำอีกจะเข้าแจ้งความซึ่งทางลูกสาวลูกชายของอาม่าไม่เคยสนใจซึ่งร้านรถที่อยู่ข้างๆจะทะเลาะกับอาม่าบ่อยมากและบางครั้งอาม่าเข้าแจ้งความในเรื่องไม่เป็นเรื่องจนทำให้เรื่องใหญ่โตซึ่งปกติไม่เคยมีใครยุ่งกับอาม่าอยู่แล้วเพราะรู้ว่านิสัยอาม่าเป็นยังไง ทางด้านเจ้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวว่า วันนี้ลงพื้นที่ดูทั้งด้านในที่อยู่อาศัยและความเสียหายของอาม่าได้รับเป็นลักษณะแบบไหนและจะให้อาม่าไปแจ้งกับทางเทศบาลเรื่องเสียงรบกวนซึ่งข้อมูลเบื้องต้นในเรื่องทำร้ายร่างกายได้ดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วตนได้เข้าไปคุยกับอาม่าซึ่งสภาพจิตใจของอาม่าเข้มแข็งและมองเป็นเรื่องปกติเพราะเคยร้องเรียนไปหลายรอบแล้วซึ่งทางเราเพิ่งทราบเรื่องเมื่อเช้าจึงรีบลงพื้นที่ตรวจสอบเพื่อแก้ไขปัญหาทั้งสองฝ่ายเบื้องต้นอยากให้เทศบาลลงพื้นที่กับเราเพื่อแก้ปัญหาเรื่องส่งเสียงดังครับ มาดูที่จังหวัดชลบุรีขายแตงโมลดกระหน่ำโลละสิบบาทช่วยเหลือเกษตรกรครับ ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนายธวัชชัยศรีทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการจัดกิจกรรมจำหน่ายผลผลิตแตงโม ซึ่งเป็นการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ โดยจังหวัดชลบุรีมอบหมายให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดชลบุรี ประสานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตแตงโมและพืชผักปลอดภัยนะครับอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีจำหน่ายผลผลิตแตงโมของกลุ่มเกษตรกรในราคากิโลกรัมละ สิบถึงยี่สิบห้า บาท เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรที่ประสบปัญหาผลผลิตแตงโมใหม่สายพันธุ์ใหม่หลายสายพันธุ์ออกสู่ตลาดจำนวนมากมีราคาตกต่ำประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า นะครับส่งผลให้ผู้รับซื้อในตลาดตามช่องทางการค้าปกติรับซื้อผลผลิตน้อยลงทำให้มีผลผลิตตกค้างจำนวน สามร้อยถึงสี่ร้อย ตันครับโดยกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการช่วยระบายผลผลิตแตงโมที่ตกค้างเพื่อป้องกันผลผลิตเน่าเสียภายใน สิบถึงสิบห้า วัน นอกจากนี้ยังเป็นการลดค่าครองชีพประชาชนให้สามารถซื้อสินค้าแตงโมคุณภาพดีในราคาประหยัดได้และส่งเสริมนโยบายของรัฐในการใช้สิทธิ์คนละครึ่งรวมถึงโครงการเราชนะในการซื้อสินค้าจากเกษตรกรผู้ผลิตโดยตรงครับทางด้านประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตแตงโมและพืชผักปลอดภัยอำเภอบ้านบึงนางนิชาแก้วสุริยากล่าวว่าไฮไลท์ของกิจกรรมในครั้งนี้อยู่ที่แตงโมพันธุ์ฮันนีมูนซึ่งเป็นพันธุ์หนึ่งเดียวในโลกน้ำหนักประมาณ สามถึงสี่ กิโลกรัมต่อลูกปกติราคากิโลกรัมละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทแต่ในงานนี้จัดขายเพียง สิบ บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นหรือแตงโมพันธุ์ตอร์ปิโดแบ็กซูก้าเกรดส่งออกปกติกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทมาจำหน่ายในราคา ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นครับ
แดง สีแดงเนี่ยคือแตงโมทรัมอัพนะคะ เป็นแตงโมทรัมอัพที่มีสีแดงละเอียดอ่าสีแดงเข้มและเนื้อละเอียดมากๆ เม็ดเล็กลงหวานกรอบนะคะ อันนี้เป็นสีแดงที่ เป็นแตงโมเปลือกดำเนื้อแดงที่เราส่งออกไปญี่ปุ่น เพื่อไปขายเป็นแตงโมญี่ปุ่นเลยนะคะ อยากให้คนไทยได้ลองชิมดูมันกรอบมาก และตัวใหม่ล่าสุดน้องใหม่ล่าสุดของเราเลยเพิ่งจะเปิดตัววันนี้วันแรก และที่แรกที่ศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็คือตัว King Yellow นะคะ แตงโมเนื้อเหลืองสายพันธุ์ใหม่ เม็ดเล็กมาก เนื้อแน่น มีกลิ่นหอมพิเศษเลยนะคะ อร่อยมากๆ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ